สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้กลับมาพบกันนะครับ มาติดตามทีเด็ดฟุตบอลประจำวันนะครับ วันนี้วันศุกร์ 27 มกราคมนะครับ ก็เป็นช่วง สุดสัปดาห์นะครับ ฟุตบอลมากมายลงเตะกัน แต่ว่าอาจจะยังไม่เท่าเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ก็จะเน้นที่ลีกชั้นนำเหมือนเดิมนะครับ ก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ จะเน้นที่ FA ครับแล้วก็บุนเดสลีกากันละกันนะครับผม ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกม ระหว่างไลป์ซิกนะครับ จะเปิดบ้าน เจอกับสตุตการ์ดนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับไลป์ซิกอยู่อันดับ 3 นะครับ 32 คะแนนจาก 17 เกม ตามหลังจ่าฝูงบาเยิร์นอยู่ 4 คะแนนก็ถือว่า ยังได้อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อยู่นะครับ ส่วนสตุตการ์ดเนี่ยอยู่อันดับ 4 นะครับ แต่ว่าจากท้ายตารางนะครับอยู่ที่ 15 มี 16 คะแนนจาก 17 เกมนะครับ เท่ากับอันดับ 16 ในโซน หนีตายก็คือโบคุม แต่ว่าเลือดเสียดีกว่านะครับ เรื่องผลงานครับก็ไลป์ซิกยังคงผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยหลังจากที่กลับมา ลงเตะในช่วงเลก 2 ของซีซั่นนะครับ ก็ เสมอบาเยิร์นไป 1-1 แล้วก็ล่าสุดถล่มชาลเก้ไป 6-1 ถือว่าโหดมากนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ไลป์ซิกไม่แพ้ในเกมลีกมาแล้ว 10 เกมรวดนะครับ แล้วก็ชนะได้ถึง 7 เกม เกมรุกยังคงดุดันแล้วก็จัดจ้านอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสตุตการ์ด ก็หลังจากที่กลับมาจากพักเบรกนะครับ เสมอ 2 เกมติดนะครับ ในการพบกับไมซ์แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์ตอนนี้สตุตการ์ดผลงานในลีกยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ชนะแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็สแตนด็อกบ้านไม่ดีด้วยนะครับ ปีนี้ในเกมเยือน ยังไม่ชนะใครนะครับ เป็นการเสมอ 4 แล้วก็แพ้อีก 4 เกม เกมรับถือเป็นจุดอ่อนมากๆ เพราะว่าเสียประตูเยอะนะครับ ยิ่งเกมนอกบ้านเนี่ยเสียยังต่ำ2ประตูติดต่อกันมาแล้ว 6 เกมนะครับ วันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องของชื่อชั้น แล้วก็เรื่องมาตรฐานทีมเนี่ย ไลป์ซิกเหนือกว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านผลงานก็ดีกว่า เกมรุกดีกว่าสตุตการ์ดมีปัญหาเรื่องเกมรับ ผม คิดว่าเกมนี้นะครับ การไปเยือนที่ เรดบูลอารีนาเนี่ยน่าจะเป็นงานที่ยากนะ ดูแล้วโอกาสรอดมีน้อยนะครับ ถึงราคาจะเปิดมาค่อนข้างหวาดเสียวนะครับที่ 1.25 แต่ก็ยังน่าเลือกต่อที่ ไลป์ซิกนะครับ ส่วนคู่หนึ่งไปดูบิ๊กแมตช์นะครับจะเป็น FA ครับนะครับเป็นแมนซิตี้เจอกับอาร์เซนอลนะครับจะเป็นรอบที่ 4 นะครับ รอบก่อนนะครับแมนซิตี้เอาชนะเชลซีมา 4-0 นะครับส่วนอาร์เซนอล รอบที่แล้วเจองานเบานะครับก็ตบออกฟอร์ดไป 3-0 นะครับผลงานดี ทั้งคู่นะครับซิตี้มีช่วงที่เป๋ไปพักหนึ่งแต่ว่าสุดท้าย ตอนนี้กลับมาชนะ2เกมติดนะครับชนะสเปอร์ชนะวูฟยิงไป7ลูกด้วยกันนะรวมกันส่วนอาร์เซนอลครับฟอร์มดียังต่อเนื่องนะครับไม่แพ้ใครมาติดต่อกันก็หลายเกมแล้วนะครับแล้วก็ชนะมารัวๆเลยนะครับอย่างล่าสุดในบิ๊กแมตช์ก็ชนะอาร์เซนอลขออภัยชนะแมนยูมาด้วยนะครับ3-2 ก็น่าจะได้ความมั่นใจกลับมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในการลุ้นแชมป์ปีนี้แล้วก็อีกหลายๆรายการเลยนะครับ เกมนี้ซิตี้อาจจะดูภาษีดีกว่าครับในเรื่องของการเล่นในบ้านแต่ว่าปีนี้อาร์เซนอลค่อนข้างจะมาดีแล้วก็วางผลได้ในทุกรายการเหมือนกันผมคิดว่าเกมเนี้ย สูสีนะครับถึงมาตรฐานอาร์เซนอลจะเป็นตัวรองแต่ปีนี้เนี่ยพลังใจแล้วก็ผลงานค่อนข้างดีนักเตะเล่นมีระบบมากๆแล้วก็ทีมเวิร์กดีด้วย เพราะว่าเกมนี้นะครับมีโอกาสสูงที่90นาที อาร์เซนอลจะไม่แพ้นะครับซิตี้ช่วงหลังก็ฝืดๆเหมือนกันนะในการ เล่นเกมบอลถ้วยนะครับแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยก็ อาจจะดีแต่อาร์เซนอลก็ถือว่าดีเหมือนกันผมคิดว่าเกมนี้น่าจะกินกันลงยากนะครับ ราคาเปิดมาค่อนข้างแพงด้วยให้ซิตี้ต่อ 0.75 ดังนั้น ให้เลือกรองที่อาร์เซนอลดีกว่า นะครับผม สรุปนะครับวันนี้2คู่ที่ให้เลือกนะครับก็จะมี ไลป์ซิกแล้วก็อาร์เซนอลนะครับผมอ่ะนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ